สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
แก้วพรีเมียร์ขอพูดความจริงที่ปิดปากเงียบมา ยี่สิบ ปีก่อนทาทายังจะดัง
มิวสุภสิทธิ์ฮอตระดับโลก แฟนคลับตุรกีทำโปรเจกต์บอลลูนฉลองวาเลนไทน์ให้
มีลุ้นหรือเปล่านะครับใบเฟิร์นนายณภัทรจะเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงค่ะ
เช้าแบบนี้นะครับอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้นี่มีมีหลายเรื่องเลยทำไมเหนื่อยเลยนะตั้งแต่เช้าเลย
เมื่อวานไปไหนมา
ไปไหนมาเมื่อวานทำงานมา
ทำงานมาก็เลยเน่อเลย
กลับมาเรื่องนี้ดีกว่านะครับมีหลายเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆคนติดตามข่าวกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
ค่ะ อืม เออ ขวัญใจคุณไหมคุณใบเฟิร์นเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นขวัญใจของ
คุณอย่าว่าคนอื่นดิฉันถามว่าคุณน่ะใช่ไหมอืม
ทุกคนครับครับใช่ครับใช่ใช่ใช่เออแล้วนายณภัทรน่าจะเป็นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศ
จริง
นะฮะก็มีข่าวมาแต่ว่าข่าวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรารออัปเดตกันช่วงท้ายรายการละกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ข่าวแรกของเราจะพูดถึงสาวทาทายังครับคือเธอได้ออกรายการมารายการหนึ่งแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวของก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงว่าเธอเนี่ยเข้าวงการมาได้อย่างไรก็พูดถึงบุคคลบุคคลหนึ่งนั่นก็คือคุณเต๋อเรวัต
อืม ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งคนก็คือคุณแก้วพรีเมียร์เนี่ยก็ออกมาเล่าล่าสุดเลยบอกว่าที่ทาทายังเข้าวงการบันเทิงมาได้เพราะเธอคนนี้
อืม ค่ะ
อ้าวเป็นอย่างไรทำไมถึงความสองฝั่งแตกต่างกันจะเล่าให้ฟังครับ มาดูกันนะครับคุณแก้วพรีเมียร์นะฮะก็อดทนไม่ไหวแล้วนะครับหลังจากที่เห็นทาทายังออกมาสัมภาษณ์รายการดังถึงเส้นทางที่เป็นซุปตาว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ซึ่งทาทายังเองได้เล่านะครับบอกว่าการเข้าวงการแล้วก็การดังสมัยเด็กๆเนี่ยเกิดจากการให้เธอไป cast เอ็ม วี เพลงเหลวไหลของพี่มอสปฏิภาณแล้วก็ไปเจอคุณเต๋อเรวัตนะครับจนทำให้เป็นจุดกำเนิดของความโด่งดังขายเทปได้ถึงสามล้านตลับในเวลาต่อมาโดยทางคุณแก้วเองก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวซึ่งเธอเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นการทวงบุญคุณนะแต่อยากให้ทุกคนรู้ความจริงที่ปิดปากเงียบมาถึงยี่สิบปีเอาว่ายังไงครับ
อืมนะคะจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยเขาเราไปเจอเขาที่โรงเรียนร้องเพลงของครูอ้วนนะคะแล้วก็รู้จักกับน้องนุ่น ตอนนั้นเขาชนะการประกวดร้องเพลง เราไปเห็นรูปติดที่โรงเรียนก็สนใจ โดยตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าทาทาหลังประกวดเสร็จก็เงียบนะ แล้วก็ไม่ได้มีงานด้วย เราก็เลยได้โทรคุยกับคุณแม่เรื่องงานมีการหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บางงานก็คือ ยี่สิบ ถ้าได้น้อยมากๆก็ยกให้ฟรีไปเลย เราเองก็พาเขาไปหลายที่ทั้งถ่ายหนังสือวัยรุ่น The Boy เธอกับฉัน พาไปแคสโฆษณาก็มีบ้างเหมือนกัน ก็ได้เป็นตัวประกอบนะคะ ไปไหนมาไหนก็พาไปด้วย พร้อมกับเจสันหยางนั่นเองค่ะ
ตอนที่ทาทามาแจ้งเกิดเพราะ casting ที่แกรมมี่ที่ตอนเนี้เราก็สนิทมากเขาโทรมาบอกว่าอยากจะได้ลูกครึ่งถ่าย เอ็ม วี มอสเนี่ยนะฮะวันนั้นเราก็พาไปสามคนเขาเอาหมดเลยเพราะตอนนั้นพูดตรงๆโมเดลลิ่งเราค่อนข้างจะมีภาษีดีกว่าที่อื่นเรียกว่าติดหนึ่งในห้าของประเทศส่วนที่เขาให้สัมภาษณ์ว่ามา cast เอ็ม วี แล้วเจอพี่เต๋อเนี่ยเราบอกเลยว่าเราอยู่ตรงนั้นตลอดพี่เต๋อไม่ได้อยู่ในนั้นมีแต่เราเนี่ยแหละที่รู้จักกับพี่มิกกี้โดยที่คนที่โดยเป็นคนที่หากใครจะเข้าแกรมมี่ก็ต้อง test เสียงกับคนนี้เท่านั้นเราก็หยิบใบสมัครให้ทาทาเนี่ยกรอกเพื่อส่งให้พี่มิกกี้
แล้วก็ปรากฏว่า test ผ่านนะคะแกรมมี่เองก็เรียกเข้าไปคุยทำเพลงจนจะออกเทปแล้วล่ะ ตอนนั้นเราเองก็คุยกับแม่เขาตลอด พอถึงวันเทปออกคุณแม่ก็บอกว่า แก้วไม่ต้องพูดเลยนะ เรื่องเงินไม่ต้องมาคุยกับแม่ บาทเดียวแม่ก็ไม่ให้ จากนั้นนะคะเราเองก็ไม่เคยโทรหาอีกเลย แล้วเขาไปเซ็นสัญญากับแกรมมี่ทั้งที่มีข้อตกลงกับเรา แล้วก็พูดว่าแกรมมี่เรียกไปคุยทั้งที่เราจัดการให้ทั้งหมด เขาบอกว่าถามจริงถ้าวันนั้นเราไม่ขอเบอร์ที่โรงเรียนร้องเพลงมา พาไปถ่าย เอ็ม วี Moss หยิบใบสมัคร test เสียงถามหน่อยว่าจะมีวันนี้ไหม ที่พูดไม่ได้ไม่ได้จะทวงบุญคุณ แค่อยากจะพูดความจริงว่ามันเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าก็น่าจะมีโอกาสได้ออกมาเคลียร์สักรอบนึงแหละนะถ้าเป็นประเด็นขึ้นมาแบบนี้
อืม ใช่ แต่เอาเขาอาจจะแบบพูดถึงใน part ที่เขาเป็นนักร้องไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ไปลง
อืมอืม
detail ตั้งแต่ว่าฉันเกิดมา ฉันเคยหนึ่งสองสามสี่นึกออกไหมอ่ะ
เออเออ
บางทีแบบเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเราเคยเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเนอะอ่ะมากันที่หนุ่มมิวบ้างอุ้ยดีคนเนี้ย
อืม ครับ ชอบไหมชอบไหม
ดีมากเป็นคนทำงานน่ารักมากเคยร่วมงานครั้งนึงรู้สึกว่าแบบ
อืม
รับผิดชอบดีมาก
ครั้งเดียวเลยเพราะมิวก็บอกว่ามารอบรายการรอบต่อไปก็ขอเปลี่ยนพิธีกร
แล้วก็ เพราะว่ากลัวผู้หญิงคนนี้มากไม่ใช่อืมนะคะเขาแบบคู่เขาตอนนั้นน่ะนะคะเป็นคู่จิ้นใช่ซึ่งล่าสุดต้องบอกว่าความน่ารักของเขานี่แหละแฟนๆนี่หลงหัวปักหัวปั๊มมีการทำบอลลูนนะแล้วก็แบบมีการเอาชื่อเขาลงมา
ครับคุณกราฟคุณกราฟ อืม
Happy Valentine
โอ้
ไม่ใช่ในไทยนะจ๊ะตุรกีไปเลยค่ะ
ที่ไหน
หนุ่มมิวสุภสิทธิ์นะคะก็เรียกว่าปังต่อเลยนะคะขึ้นแท่นฮอตระดับโลกไปเลยเมื่อแฟนคลับชาวตุรกีรวมพลังรักทำโปรเจกต์บอลลูนฉลองเดือนแห่งความรักที่เมืองแคปพาโดเซียนะคะที่ประเทศตุรกีสุดยิ่งใหญ่เป็นนักแสดงและศิลปินหนุ่มสุดน่ารักที่แฟนๆทั้งชาวไทยและต่างประเทศก็เทใจให้เสมอมาสำหรับหนุ่มมิวนั่นเองค่ะเพราะว่าความน่ารักนี่เองทำให้ไม่แปลกใจที่ไม่ว่าจะขยับตัวมีผลงานอะไรก็มีแฟนๆพร้อม support ตลอดเวลาค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนี้ที่เล่าให้ฟังกันไปนะครับคือ inter fan หรือว่าแฟนคลับต่างประเทศชาวตุรกีครับที่ก็รวมพลังทำอภิมหาโปรเจกต์สุดอลังการ นำบอลลูนขึ้นบนท้องฟ้าก่อนจะโชว์ป้ายขนาดใหญ่รูปหนุ่มมิวพร้อมคำว่า Happy Valentine's Day ที่เมืองคัปปาโดเกียนะครับประเทศตุรกีนั่นเองงานนี้ทำเอาแฟนๆทั้งชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกตะลึงเลยในความยิ่งใหญ่แล้วก็พลังรักที่แฟนชาวตุรกีมอบให้หนุ่มมิวแถมยังทำให้ แฮชแท็ก Fly Mew to the Moon เนี่ยติดเทรนด์ Twitter อีกด้วยล่ะครับ
บางทีความสามารถก็สำคัญแต่ว่าการวางตัวเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันอืม
ใช่ ตอนนี้เห็นมิวเขาก็ นอกจากเป็นนักแสดง
ค่ะ
มีผลงานเพลงล่าสุดมาจับงานพิธีกรแล้วด้วย
อืม ใช่แล้วก็แบบเวลาไปแขกรับเชิญต่างๆก็สนุกมากเลยนะอืม
โอ้โหทำได้ทุกอย่างเลยนะ อืม ใช่แล้วนะครับเอาเรามาดูอาการของหม่อมหลวงสุรีวันกันดีกว่านะครับเราได้พูดกันไปหลายวันแล้วอาการล่าสุดเป็นอย่างไรอัปเดตกันดูครับ
ค่ะ
จากกรณีที่หม่อมหลวงสุรีวันนะครับหรือว่าหม่อมหลวงสุรีกรสุริยงหรือว่าคุณปุ้มเนี่ยนะฮะจู่ๆก็มีอาการไม่มีแรงผู้ประกาศข่าวกีฬาสามีเนี่ยนะฮะก็พาไปหาหมอก็พบเส้นเลือดสมองแตกต้องผ่าตัดสมองด่วนที่โรงพยาบาลภูมิพลโดยครอบโดยครบรอบหนึ่งเดือนที่อยู่โรงพยาบาลสามีก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook นะครับบอกว่าอัปเดตอาการพี่ปุ้มวันนี้เป็นวันที่สามสิบที่พี่ปุ้มอยู่โรงพยาบาลอาการตลอดสามวันที่ผ่านมาหลังจากที่ดูดลิ่มเลือดออกมาแล้วแล้วก็ทำที่กั้นเพื่อไม่ให้ลิ่มเลือดไหลไปสู่อวัยวะที่สุ่มเสี่ยงในการผ่าตัดใหญ่อาการทั่วไปยังทรงตัวทีมคุณหมอนำปัสสาวะแล้วก็เจาะเลือดไปตรวจผลออกมาไม่ได้ติดเชื้อไม่มีอะไรผิดปกติคุณหมอเซตวันผ่าตัดใหญ่ไว้ได้แล้วในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์พี่ปุ้มมีเวลาประมาณสองสัปดาห์ที่จะทำร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมขอบคุณกำลังใจและความห่วงใยจากทุกคนนะครับ
จากนั้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะตรุษจีนที่ผ่านมาสามีโพสต์ภาพภรรยาในชุดจีนพร้อมกับเผยอาการว่าวันนี้ช่วง เจ็ดโมงเช้าพลอากาศตรีทวีพงษ์ปาจรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลเข้ามาเยี่ยมดูอาการพี่ปุ้มแล้วก็พอใจที่เห็นพี่ปุ้มอาการดีขึ้นดูสดใสครอบครัวขอขอบคุณทุกท่านผอ.และทีมงานที่ห่วงใยดูแลพี่ปุ้มเป็นอย่างดีตลอดมานะคะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคมค่ะล่าสุดได้โพสต์ขอรับบริจาคเลือดอีกครั้งนะคะว่าเนื่องจากพี่ปุ้มปัจจุบันซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นสุรีกรจะต้องผ่าตัดใหญ่อีกครั้งในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทางทีมคุณหมอผ่าตัดโรงพยาบาลภูมิพลเองมีความต้องการเลือดกรุ๊ปโอสำหรับใช้ในการผ่าตัดพี่ปุ้มจำนวนมากพอสมควรทางโรงพยาบาลจึงขอประกาศรับบริจาคเลือดเพื่อใช้ในการผ่าตัดพี่ปุ้มในครั้งนี้ค่ะ
ก็สามารถมาบริจาคได้ที่กองบริการโลหิตชั้นสามศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลภูมิพลครับในเวลาราชการคือ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนั่นเองทางโรงพยาบาลก็ฝากบอกมาว่าขอให้ท่านที่ต้องการมาบริจาคเตรียมตัวเตรียมร่างกายให้พร้อมตามที่กำหนดด้วยครั้งก่อนมีหลายคนที่ก็ตั้งใจมาบริจาคเลือดให้พี่ปุ้มแต่ว่าทำไม่ได้ ครั้งนี้ทางโรงพยาบาลก็เลยฝากมาบอกว่าให้จัดเตรียมร่างกายให้พร้อมตามที่กำหนดนะครับจะได้ไม่เสียความตั้งใจและครั้งนี้โรงพยาบาลขอรับบริจาคทุกกรุ๊ปเลือดด้วยนะครับ
โดยจะเปิดทยอยรับบริจาคตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เพราะทางคุณหมอต้องการ Fresh Blood นะคะสำหรับพี่ปุ้ม ขอเชิญชวนท่านที่มีจิตศรัทธาออกมาบริจาคเลือดเพื่อเป็นผลบุญให้พี่ปุ้มผ่าตัดครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี เหมือนกับที่หลายๆท่านได้บริจาคเลือดให้พี่ปุ้มในครั้งก่อน ซึ่งผลบุญในครั้งนั้นได้ส่งผลให้พี่ปุ้มมีโอกาสอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า นี้ครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่กองบริการโลหิตโรงพยาบาลภูมิพล ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด แปด สาม แปด ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้โลหิตเนี่ยก็ขาดแคลนจริงๆนะแต่ว่าตอนล่าสุดที่ผมไปมาเนี่ยคือก่อนนี้
อืม
ที่ไปบริจาคโลหิตมาเนี่ยเขาก็มีการจัดเว้นระยะห่างต่างๆเนี่ยให้
ค่ะ อืม
social distancing กันอยู่นะครับ
ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะยังไงก็ถ้าเกิดมีโอกาสผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ดีเหมือนกัน
ใช่
เนาะ
นะคะ
ก็ลองหาโอกาสกันดูนะเพราะตอนนี้ก็มีทั้งรถบริจาคไปตามสถานที่ต่างๆหรือว่าสภากาชาดไทยเนี่ยก็สามารถไปได้เหมือนกันคนไม่เยอะ
อืม ใช่
แล้ว
บางทีตามห้างก็มีด้วยนะ
น้ำเขาอร่อยด้วย
อ่ะ ล่าสุดไปกินน้ำแดงแล้ว แถมขนมปัง
เขาเป็นโอวัลตินมั้ง
เอาเหรอ
เอออร่อยอร่อยลองไปกินดูได้
ตกลงคุณจะไปบริจาคเลือดเกี่ยวกับติน
อร่อยจริงๆอร่อยไม่รู้ทำยังไงเหมือนเหมือนเหมือนไมโลโรงเรียนตอนเด็กๆอ่ะ
อ่า ก็มันทำด้วยความอิ่มใจไงทานอะไรก็อร่อยนะคะอ่ะมากันที่เรื่องราวของ
เออนะ
Brexit ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะบอกว่าพอมันเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย นักแสดงที่ต้องไปเล่นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆที่ต่างประเทศก็น่าจะกระทบเยอะเหมือนกัน
ครับ อืม
ไปติดตามกันค่ะ ตั้งแต่สหราชอาณาจักรได้ออกจากการเป็นประเทศสมาชิกของทางกลุ่มสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการหลังหมดปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ประชาชนชาวสหราชอาณาจักรเองก็ไม่สามารถทำงาน หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสหภาพยุโรปได้ตามใจ ซึ่งก็รวมไปถึงเหล่านักแสดงในวงการบันเทิงอังกฤษด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะนักแสดงระดับตำนานอย่างเอียนแมคคาเลน แพทริก สจวตนะคะ แล้วก็จูลี่ วอเตอร์สนั่นเอง ต่างก็ออกมาเตือนทางรัฐบาลอังกฤษนะคะว่างานศิลปะและวัฒนธรรมในสหราชอาณาจักรนั้นกำลังได้รับความเสียหายในแบบที่ไม่มีทางแก้ไข ถ้าหากว่าศิลปินหรือว่านักแสดงไม่สามารถเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ ในกลุ่มสหภาพยุโรปได้ ถ้าหากว่าไม่มีวีซ่าสำหรับทำงานค่ะ
ก็หลังจากที่สหราชอาณาจักรครับออกจากทางสหภาพยุโรปมาแล้วหรือว่า Brexit เนี่ยนะฮะทำให้ศิลปินแล้วก็นักแสดงอังกฤษทุกคนต้องทำ ปฏิบัติตามกฎ ของ ยี่สิบเจ็ด ใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศในสหภาพยุโรปครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการต้องมีวีซ่าขออนุญาตทำงานซึ่งการขอวีซ่าทำงานในแต่ละประเทศก็เป็นระบบราชการซึ่งก็ใช้เวลาทำเนี่ยนานเหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็ทำให้นักแสดงหลายคนก็อาจจะไม่สามารถทำการแสดงได้ตามระยะเวลาที่กำหนดเนื่องจากกองถ่ายเนี่ยก็มีตารางหรือว่าคิวถ่ายที่ตายตัวไปแล้วครับ
โดยในขณะนี้นะคะก็มีศิลปินและก็นักแสดงอังกฤษเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย คนแล้วที่เขียนจดหมายไปยังรัฐบาลอังกฤษ เพื่อบอกถึงปัญหาว่าพวกเขาต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนหลายร้อยปอนด์สำหรับวีซ่าทำงาน ต้องกรอกแบบฟอร์มมากมาย และต้องใช้เวลานานหลายสัปดาห์เพื่อรอการอนุมัติ ซึ่งผลกระทบต่อการทำงานโดยรวมและส่งผลเสียหายต่ออุตสาหกรรมบันเทิงในสหราชอาณาจักรอย่างหนักเลยล่ะค่ะ
โดยนักแสดงอังกฤษก็ต้องการให้นายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันครับเจรจากับทางสหภาพยุโรปให้ผ่อนปรนในเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นระบบการขอวีซ่าทำงานเนี่ยที่ช้ามากๆของนักแสดงอังกฤษก็จะทำให้ระบบการทำงานในวงการบันเทิงของอังกฤษเนี่ยนะฮะพังทั้งระบบอย่างแน่นอน ซึ่งทางองค์กร Equity ยู เค ก็ได้ทวิตข้อความเพื่อเรียกร้องให้ภาครัฐเนี่ยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ด้วย
อืมก็พูดยากเหมือนกันเนอะแล้วก็ต้องปรับตัวเยอะเลยอ่ะ
เนาะ ใช่ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดนักแสดงได้เอากลุ่มอื่นก็ต้องได้เหมือนกัน
จริงก็ต้องมีคนมาเรียกร้อง
ใช่ หรือว่าก็ต้องเป็นไปเป็นแบบกองโจร
โอ้โหแล้วแอบไปเงี้ยเหรอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปถ่ายถ่ายถ่ายปุ๊บแล้วกลับ
แต่เดี๋ยวเวลาโดนย้อน
เพราะว่าเขาสามารถเดินเดินทางกันได้อยู่แล้ว
ใช่ไหมแต่เวลาโดนย้อนหลังแล้วจะไม่สนุกเท่าไหร่
เคยโดนไหม
<laughs> อืมยัง
ยังหรือไม่ได้บอก
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะ
เอามาดูนักแสดงอาวุโสคนนี้เขามีชื่อว่าเจนซีมัวนะฮะอายุเนี่ยเจ็ดสิบปีละ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นฝรั่งปกติ เจ็ดสิบ ปีเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาก็จะดูโตกว่าชาวเอเชียแหละนะครับแต่ว่าเธอคนนี้หลายคนบอกว่าเธอดูอายุน้อยกว่าความเป็นจริงเนี่ยหลายสิบปี
ค่ะ หรอ
มาดูกันว่าเหตุผลเนี่ยคืออะไรครับ นี่เธอคนนี้ เจนซีมัวนะครับจะมีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะก็มีไปแล้วนะครับไม่ใช่ที่ผ่านมานะครับซึ่งแฟนๆของเธอก็ต่างทึ่ง ว่าวัยขนาดนี้เธอมีวิธีการดูแลรักษาตัวเองอย่างไรไม่ให้ดูแก่เพราะว่าจะมีอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วแต่ใบหน้าของเธอก็ยังคงดูอ่อนเยาว์กว่าอายุจริงเป็น สิบ ปีเลยนะครับในส่วนของเคล็ดลับในการดูแลตัวเองให้ไม่แก่เธอบอกบอกว่า ก็แค่พยายามทำตัวให้เด็กที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่านั้นเอง
อืมนะคะในการทำตัวให้เด็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ของเจนเองเนี่ยก็คือการมองโลกในแง่ดี ไม่เครียดและไม่เสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว นอกจากนี้เธอก็ยังคิดถึงช่วงเวลาในช่วงวัยรุ่นสมัยที่ยังอยู่อังกฤษอยู่บ่อยๆ ซึ่งการคิดถึงความสุขในช่วงวัยรุ่นก็ทำให้จิตใจเธอผ่อนคลาย ซึ่งทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองแก่ช้ากว่าปกติอีกด้วยค่ะ ส่วนตัวเธอเองถ้าหากไม่จำเป็นจริงๆ ก็จะไม่ตากแดดนานจนเกินไป พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆในแต่ละวัน ส่วนเรื่องของการดูแลผิวพรรณก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะการดูแลผิวหน้าเพื่อไม่ให้มีรอยเหี่ยว หรือว่าให้มีรอยเหี่ยวน้อยที่สุดนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้ โดยเธอใช้ครีมเรตินอลนะคะ ซึ่งเป็นครีม anti-aging นะคะในตอนกลางคืน แล้วก็พยายามปกป้องตัวเองจากแสงแดด ส่วนผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะคะ เจนเองก็ใช้แบรนด์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง โดยเธอไม่เคยคิดจะทำศัลยกรรมเลย เพราะคิดว่าความสวยแบบธรรมชาตินั้นดีอยู่แล้วค่ะ
เคล็ดลับก็คือทำตัวเองให้มีความสุขที่สุดแหละ
จริงนึกว่านี่เป็น keyword สำคัญมากๆที่สังเกตหลายคนแล้วที่แบบว่าหน้าเขาจะผ่องๆต่อให้หน้าเขาจะแบบเหี่ยวไปตามอายุอะแต่ว่าพอแววตาเขามีความสุขอะมันเหมือนทุกอย่างในร่างกายมันก็ส่งออกมาแบบดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 หน้าคุณก็ดูผ่องๆมาช่วยดูมีความสุขไงไม่รู้เนาะ
อืม เหรอ
ดูหน้าดูเต่งตึงดีหรือว่ากินเยอะ
น่าจะกินเยอะ ร้ายนะเนี่ยคุณเดี๋ยวเอาช่วงหน้าดีกว่านะคะดีเจมะตูมค่ะเห็นบอกว่าล่าสุดเตรียมตรวจซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะรอคุณหมอ confirm ให้หายดีจะได้ไปเข้าพบตำรวจค่ะ
ยังไงรู้เรื่องอะไรมาหรือเปล่า
คุณดีกว่าคุณน่าจะมี
เฮ้ยผมไม่รู้
gossip เยอะคุณบอกว่าอะไรนะหายแล้วหรือยังนะ
ไม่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  ไม่ก็ไม่รู้เขาหายหรือยังเขาก็ไปตรวจ่ซ้ำล่าสุดคุณดีเจมะตูม
อา ใช่ซึ่งไปตรวจซ้ำเนี่ยเดี๋ยวผลเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกนะคะแต่ว่าเขาก็บอกแล้วว่าถ้าเกิดตรวจรอบนี้หายดีเดี๋ยวจะเข้ามาพบคุณตำรวจแน่นอนค่ะ
ครับ
จากกรณีดราม่าจัดงานปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมเตชินทำให้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้างค่ะโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงถึงเรื่องราวต่างๆพร้อมกับยอมรับนะคะว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์ในห้องจริงๆซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกเพื่อให้เข้าปากเพื่อเข้าให้ปากคำในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ดีเจมะตูมเองขอเลื่อนให้เข้าปากคำเพราะว่ายังต้องกักตัวก่อนนะคะจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์แล้วก็จะกลับไปตรวจอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ล่าสุดครับทีมข่าวได้ติดต่อไปยังต้นสังกัดของดีเจมะตูมก็เผยว่าดีเจมะตูมเองนะฮะได้กลับมากักตัวต่อที่บ้านตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วซึ่งหลังจากการตรวจครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะได้กักตัวครบ สิบสี่ วันแล้วหลังจากนี้ก็จะไปตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าผลออกมาเป็นลบก็กักตัวอีกเจ็ดวันนะ
อืม
เขาบอกแบบนี้หรือถ้าเกิดมีคำ confirm จากคุณหมอว่าหายดีก็จะออกมาใช้ชีวิตตามปกติ นะฮะเพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนอื่นๆหลังจากนั้นก็จะนัดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าไปให้ปากคำแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายครับ ผมว่าคือคือถ้าเกิดเราหายแล้วเราต้องกักตัวต่ออีกหรอ
ก็เผื่อมันจะฮัลโหลมาใหม่หรือเปล่า
เพื่อความสบายใจไง โลก
แบบฮัลโหลเรายังไม่มาเอ้ยเรายังไม่หายนะอย่างเงี้ยเหรอ
เออนะก็มารอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะออกมาให้ปากคำไปในทิศทางไหน
อ๋อ สรุปว่าเลื่อนไปเรื่อยๆจนคดีหมดอายุความ
บ้า ยี่สิบ ปีไม่ได้หรอกนะฮะเอามาดูคู่นี้ที่หลายคนลุ้นกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ใบเฟิร์นกับนายณภัทร
คุณมี insight ไหมถามจริง
ไม่มีไม่มีผมผมไม่มี insight อะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามคนอื่นให้
หรอ คุณกว้างขวางอยู่นะ
ไม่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 
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีแล้วก็ไม่อยากมีด้วยนะครับผม
อยากรู้
เอาคือวันนี้ก็แน่นอนแหละว่าในช่วงที่ผ่านมามีคู่ไหนบ้างมีจูเน่มีเจ้านายที่ที่มีคนแซว
ค่ะ เคมีได
เออ้ว่าเออว่าว่าเป็นคู่จริงหรือเปล่านะครับอีกคู่หนึ่งที่หลายคนแซวเหมือนกันก็คือนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นก็มีหลายๆโมเมนต์ที่คนก็ไปจับโยงกัน
อืม อืม อ่าเรื่องราวคือเหมือนแบบมันมีรูปที่แบบมันไม่ได้อยู่ในสื่อที่เป็นงานไงเข้าใจไหมคนก็เลยรู้สึกว่า
อ่ะจริง อืมอืม
เอ๊ะยังไงเธอสองคนอย่างนี้
อ่าแล้วจริงไม่จริงอย่างไรอ่ะไปลองฟังกันดูครับ
ค่ะ
คือก็มีเพื่อนๆแซวนะนะครับคือต้องถามว่าอะไรยังไง
อืม
เหมือนจะได้กลิ่นของความรักหรือเปล่าครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ร่วมงานกันก็มีกระแสคู่จิ้นเกิดขึ้นสำหรับคู่ของนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นพิมชนกเพราะความน่ารักของทั้งคู่เนี่ยแฟนๆก็เลยเชียร์ให้กลายเป็นคู่จริงซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังคงมีผลงานคู่กันอยู่ในช่วงกำลังถ่ายทำก็มักจะเห็นภาพหวานๆให้แฟนๆได้ฟินกันแม้แต่คุณแม่หมูเองก็เปิดไฟเขียวบอกผ่านตลอดไปเลยจ้า
อืม ล่าสุดนะคะก็มีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้ฟินกดไลค์กันรัวๆใน ไอ จี จนแทบระเบิดเลยค่ะ เมื่อสาวใบเฟิร์นเองได้โพสต์ภาพที่กำลังหยอกล้อกับนายณภัทรนะคะที่กำลังมุ้งมิ้งแนบชิดสนิทสนมกัน ซึ่งภาพที่โพสต์นั้นไม่ใช่ภาพจากฉากในละครแน่นอน นอกจากแฟนๆก็ยังมีเหล่าคนบันเทิงเข้ามาแซวกันยกใหญ่นะคะแต่ดูเหมือนว่าจะมีลุ้นเลยเมื่อหนุ่มนนกุลชานนท์พระเอกที่เคยร่วมงานกันกับใบเฟิร์นได้เข้ามาคอมเมนต์แซวประมาณว่าอ่ะเฮ้ยปีนี้น่าจะงอกกี่คู่นะคะงานนี้ยิ่งกระตุ้นต่อมให้แฟนๆที่แอบลุ้นเข้ามาคอมเมนต์ถามหนุ่มนนกุลกันแบบรัวๆเลยค่ะ
นอกจากคู่ของนายณภัทรแล้วนะครับแล้วก็จะมีหนุ่มนนท์กลไปแซวอีกคู่หนึ่งก็คือเจเจแล้วก็ต้าเหนิงคือหลังจากวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็มีโมเมนต์สวีทหวานให้คนโสดต้องอิจฉาเลยนะครับเมื่อเจเจได้โพสต์รูปคู่เนี่ยนะฮะพร้อมแคปชั่นว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาจากมี plan ไปกินข้าวกันสุดท้ายจบที่โรงพยาบาลเพราะผมป่วยกระทันหันนางก็มานั่งเฝ้าโดยที่ไม่บ่นสักคำดูแลอย่างดีตลอด สองสาม วันที่ผ่านมาเราก็โหเวลาไม่ป่วยก็ขอให้น่ารักแบบนี้ไปตลอดเลยได้เปล่าฮ่าฮ่าฮ่าหยอก Happy Valentine ย้อนหลังครับงานนี้หนุ่มนนกุลไม่รอช้า อ้าวก็ไปแซวประมาณว่ารอแซวรูปจนจะแห้งละพออ่านแคปชั่นเท่านั้นแหละแหม่เสียงยาว
อือหือนะคะยังไม่หมดนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์แซวเจ้านายแล้วก็จูเน่เหมือนกันหลังจากที่ทั้งคู่ได้ร่วมงานกันมาด้วยเคมีที่ตรงกันเลยทำให้แฟนๆเนี่ยก็มโนกันยกใหญ่เหมือนกันนะคะล่าสุดได้ปล่อยซิงเกิลใหม่ในวันวาเลนไทน์ทำเอาหลายคนสงสัยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนรวมไปถึงนนกุลก็ทนไม่ไหวเหมือนกันค่ะเข้าไปคอมเมนต์ถามเจ้านายแบบตรงๆอะไรอ่ะคบกันหรือหรือว่าจะมีงอกมาอีกคู่งานนี้เจ้านายถึงขั้นหัวเราะตอบกลับคอมเมนต์ทันทีนะคะด้านนนกุลตอบคอมเมนต์กลับว่าเรดาร์พี่มันแรงไอ้น้องงานนี้จะมีลุ้นหรือเปล่าต้องรอติดตามค่ะ เอาจริงป่ะใดๆจะเป็นเหตุอ่ะก็คอมเมนต์เพื่อนนี่แหละ
อืม เออใช่
ใช่ไหมบางทีเราจะจับแบบ
บางทีเราไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ใช่
เพื่อนชงไปชงมาอ้าวชอบก็ได้
อ่าแต่ว่าบางทีเนี่ยเพื่อนก็อาจจะรู้อะไรมาแล้วก็แบบว่าอ๋อเปิดตัวแล้วเหรออะไรอย่างเงี้
อืมอืม อืมนะแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงวาเลนไทน์ก็มีเปิดไปหลายคู่นะ
ย ค่ะ จริง
เออ
แล้วก็หลายๆคนก็อุ๊ยทำไมซ้ำกับของเราล่ะ
ของคนคนเดียวแหละ
<laughs> อ้าวยังไงนะ
เนาะ
ข้ามไปที่ข่าวต่อไปดีกว่านะคะ
ถามทีมงานเนี่ย
ทำไมอ่ะยังไงนะ
เนี่ยมีซ้ำอยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ซ้ำกันหรอก
อ้าวเหรอ
คนอื่นซ้ำเขาก็ไม่ลง
พี่พัดซ้ำหรือเปล่า
พี่ไม่ซ้ำพี่เคยซ้ำไม่ซ้ำแล้วนะครับ
โอ้ยร้ายจังเลย มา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 กันที่เรื่องนี้ดีกว่านะคะสำหรับเรื่องของพิธีกรสามแซ่บ
เออ ครับ อืม
หลังจากที่มีประเด็นมากมายเอาจริงนะ รายการนี้ก็เปลี่ยนพิธีกรสองรอบแล้วเหมือนกัน
มีคุณม้าที่ออกไปใช่ไหมแล้วรอบนี้คุณกะละแม
อืม ใช่
อืม
นะคะแต่รอบนี้ใครจะมาแทนเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะคะว่าพิธีกรใหม่ที่จะมารับหน้าที่แทนกะละแมพัชรศรีนั้นหลังจากประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรทุกรายการเพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมโฆษณาเกินจริงที่เจ้าตัวเนี่ยเป็นเจ้าของอย่างรายการสามแซ่บที่กะละแมเป็นพิธีกรร่วมกับชมพู่อารยาและแอฟทักษอรค่ะซึ่งหลายกระแสบอกว่าได้พิธีกรใหม่แล้วแล้วก็พร้อมทำงานแล้วด้วยแต่ล่าสุดหนึ่งในพิธีกรสาวชมพู่อารยาออกมาเคลื่อนไหวทาง Instagram ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าพูดได้แค่ว่าวืดทุกสำนักทิพย์รายการวาไรตี้ที่แซ่บที่สุดในสามโลกค่ะ ขณะที่แอฟทักษอรเองได้ออกมาโพสต์ภาพเดียวกันกับชมพู่พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าว่าด้วยเรื่องประเด็นตอนนี้ แฮชแท็กวืดทุกสำนักทิพย์พิธีกรใหม่สามแซ่บนะคะแล้วบอกว่าเห็นโพสต์นี้แล้วใจเย็นกรุณาติดตามตอนต่อไปอย่าเพิ่งโทรมานะคะทางนี้รับสายไม่ทันแล้วค่ะ
มาที่หนึ่งรายการครับที่ก็ต้องรีบตามหาพิธีกรมาแทนกะละแมอย่างรายการ Take Me Out Thailand ครับดีเจต้นสรพงษ์ซึ่งก็เป็นหนึ่งในทีมงานผลิตรายการก็ได้เผยว่าทราบเรื่องมาพร้อมกันกับทุกคนนี่แหละและตอนนี้ก็เตรียมหาพิธีกรใหม่อยู่ซึ่งตอนนี้ก็มีสามคนที่เข้าตาบอร์ดบริหารรับรองว่าต้องร้องว้าวเลย ซึ่งคนนี้ก็เป็นคนที่เข้าใจในความรักแล้วก็เคมีต้องเข้ากับน้าเน็กด้วยซึ่งคิวอาจจะมีวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ก็อาจจะมีการแถลงให้ทราบกันก่อนว่าเป็นใครครับ
หลายคนถามมาเยอะมากว่าเออ Take Me Out หลังจากที่พี่แม่พี่แม่จะเบรกเนี่ยจะมีใครมาแทนโอ้โหอันอันเนี้ยเราเราเราก็ได้รับโจทย์นี้มาซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าพวกเราเองแล้วก็ทีมงานทุกคนเองเนี่ยก็ทราบพร้อมๆกับทุกๆคนเลยวันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเราก็อยู่ในบอร์ดแล้วก็คุยกันกับพี่ๆผู้ใหญ่ที่ทางทีวีทันเดอร์เนี่ยนะครับก็จะมีรายชื่อที่เรา list เอาไว้เนี่ยตอนนี้เข้ารอบสามคนมาแล้วคนเหล่านั้นที่มาเนี่ยจะต้อง ดี เอ็น เอ ตรงกันกับนันเอกด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะประกาศพร้อมกันซึ่งสามคนนั้นเนี่ยมีทั้งนางเอกช่องก็มีอ่า ว้าวแน่นอน อีกคนนึงก็เป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตา และอีกคนนึงเนี่ยก็มากฝีมือ ซึ่งเราเองก็ยังไม่ได้สรุปกัน แต่ว่าตอนนี้พี่ๆที่เป็นบอร์ดบริหารเนี่ยอยู่ในใจเขาแล้วเรียบร้อย ซึ่งคิวบันทึกเทปครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นวันที่หนึ่งมีนา
อืม
ซึ่งวันที่หนึ่งมีนาเนี่ย เดี๋ยวเราก็อาจจะมีตั้งโต๊ะเล็กๆเล่าให้พี่ๆฟังว่าคนที่จะมาเป็นใคร
ต้อง
ตัดสินใจร่วมครับ
อ๋อตัดสินใจร่วม
ถูกต้องครับผม เราเรามีโอกาสที่เราจะเลือกเนี่ย
อืม
เราก็ต้องไปปรึกษาทาง format ต่างประเทศด้วย
ขอบคุณนะคะ
จ้าสวัสดีครับ
ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ
ครับมาปิดท้ายวันนี้ดีกว่าสำหรับสาวเนเน่น่ารักมากเลย
ใช่ไหม
คุณคุณรู้จักเขาไหม
รู้จักตั้งแต่เขาเป็น เอ เอฟน่ะเขา
เออใช่ไหมว่าเขาเคยเป็น เอ เอฟ
ใช่แต่เวลาคุยกับเขาอ่ะเขาจะเงี้ยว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 อย่างเงี้ยเหมือนคุยกับแมวอ่ะ
เออ เออแต่ก็น่ารักไงเป็นคนขี้อ้อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออล่าสุดอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเธอก็ได้ไปโกอินเตอร์ที่จีน
น่ารักน่ารักมาก อืม ค่ะ
ไปออกผลงานไปเป็น mentor ด้วยนะฮะและว่าล่าสุดวันนี้มีแฮชแท็กติดขึ้นมาเป็นเทรนด์เลยนะฮะว่า
อืม
เนเน่ is ready เทรนด์นี้มาได้อย่างไรไปลองฟังกันดูครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้สร้างความฮือฮากับแฟนๆชาวไทยนะครับสำหรับสาวไทยมากความสามารถเนเน่พรณพันธ์ที่ก็ตอนนี้ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อว่า Bon Bon Girls สามศูนย์สาม ครับของประเทศจีน ที่ก็จะมีอีกหนึ่งบทบาทนะก็คือการได้รับเลือกให้เป็นครูผู้ช่วยหรือว่า mentor นะฮะหรือว่า mentor mentor นั่นเองนะครับผู้ช่วย International Assistant Mentor นั่นเองนะครับในรายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะเป็นการค้นหาศิลปินไอดอลหนุ่มของปีนี้ด้วยและก่อนที่จะเริ่ม on air ตอนแรกทางช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด Official เนี่ยก็ได้ปล่อยตัวอย่างแรกของรายการออกมาให้ได้ชมกันรวมถึง account ของวง Bon Bon Girl สามศูนย์สาม ด้วยล่ะครับก็ได้มีการปล่อยคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำ teaser ของเนเน่ให้แฟนๆได้ชมกันไปแล้วซึ่งทุกคนต่างก็ตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชมในความสวยความน่ารักของเนเน่กันมากมายจน แฮชแท็ก เนเน่ is ready ก็ติดเทรนด์ Twitter ชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวโดยในรายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับจะเป็นการคัดเลือกเด็กหนุ่มที่มีความสามารถ เก้าสิบสอง คนเพื่อมาเป็นบอยแบนด์ระดับเอเชียซึ่งจะมี สอง เด็กไทยเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันด้วยซึ่งผลจะเป็นอย่างไรเด็กไทยจะสามารถแจ้งเกิดเดบิวต์เป็นศิลปินตามรอยของเนเน่ได้หรือเปล่าก็รอติดตามกันนะครับ
ด้านอีกหนึ่งหนุ่มนะคะหนุ่มไทยพี่กองทัพที่ช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้เดินทางไปประเทศจีนพร้อมกับกักตัว สิบสี่ วัน เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในรายการเฟ้นหาไอดอลเอเชียซูเปอร์ยังของประเทศจีน เพื่อคัดเลือกเป็นหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์ที่จะได้เดบิวต์เป็นศิลปินที่ประเทศจีน แล้วก็มีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วเอเชียค่ะล่าสุดนะคะทีมข่าวติดต่อไปยังพี่ปิ๊กผู้จัดการส่วนตัวของเขาค่ะได้รับการเปิดเผยว่าตอนนี้พีคอยู่ระหว่างการซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างหนักเพราะว่าทางรายการจะมีการบันทึกเทปในเร็วๆนี้และจะมีการปล่อยตัวอย่างรายการให้ได้ชมกันด้วยซึ่งความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามชมกันค่ะ
อืมก็รอติดตามมาได้นะครับทั้งเนเน่แล้วก็เด็กไทยอีกหลายๆคนที่ก็หวังว่าจะสามารถไปโกอินเตอร์ได้นะเพราะจีนก็โอ้โหเป็นเป็นอีกหนึ่ง
ใช่ ตลาดใหญ่
ตลาดที่ใครได้ไปแล้วก็โอ้โหกอบโกยได้เยอะเลยทีเดียว
มากๆ จริง และความสามารถของคนไทยเชื่อว่าสู้เขาได้แน่นอน
นะ ใช่ อืม
นะคะะก่อนจากกันไปนะคะ ใครอยากติดตามข่าวสารของเราผ่านทางมือถือนะคะ สามารถติดตามได้เลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ ทดลองใช้ฟรี ห้า วันนะคะ รวมถึงช่องทางต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น True ไอ ดี ไลน์ Facebook Twitter นะคะ Instagram YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ
คุณได้ไปดู TikTok เขาใช่ไหม
ไปเจอตัวเองอะกลัวมากเลยอะ
แล้วแล้วเขามีคลิปใหม่หรือยังตอนนี้
ยังเขาก็เป็นข่าวดาราเรื่อยๆ
มีเรื่อยๆ มาทำทำทำ
เอาไงอะ
ทำทำลารายการวันนี้เลย
มกรากุมภา
<laughs> เอาลากันไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
นะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ